ท่าประจำของเขา
มาดูข้อมูลสัดส่วนทั้งคู่167กับ162 24 ปีดูกล้ามหน้าท้องครับซิกแพคกำลังสดกำลังห้าวครับ
วันนี้เจอกันหน่อยครับสดกับเก๋า กำปั้นนี่ถือว่าหนักพอกันแล้วครับแล้วก็มาต่อยกันในรูปแบบ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุซะด้วย จับตาดูให้ดีเลยครับ โบ๊ะบะนี่เผลอไผลนี่มีร่วงมีหลับแน่
ปุ๊บปั๊บรับโชคได้ครับคู่นี้ ยอดวิทยานี่ยังนิ่งครับขณะที่คาโดโซนี่แม่โนริสันนี่ก็ ยังค่อยๆ คลำทางหาจังหวะของตัวเองอยู่ครับ
ประเภทสะเทินน้ำสะเทินบกเลยครับโนริสันคาโดโซครับ ต่อย3ยกได้5ยกได้นวมเล็กได้นวมใหญ่ได้เอามาแล้วครับ
เป็นทางฝั่งยอดวิทยาครับออกหมัด 1-2 มา
โอ้โหขยับจะเตะแต่ว่ามีหมัดมานะครับโนริสัน
มีแข้งซ้ายครับโอ้บวกหมัด แม่หมัดรู้สึกเหมือนจะเร็วกว่านิดหน่อยครับโนริสัน หมัดยังติดบล็อกครับยอดวิทยา
โต้คืนนาทีครับ แหมเป็นสายลุยทั้งคู่นะครับรอแต่ว่าตอนนี้ใครเปิดก่อนครับ หวดแข้งซ้ายไป โอ้โหต่อยขวาคล่อม แหมบล็อกแข้งได้ดีนะครับคาโดโซ ที่ทำลายจังหวะครับ สายไม่ถึงครับ
สับล่างครับโนริสันครับมีซ้ายเอายอดวิทยาคืนด้วยขวา โอ้เล่นกันเจ็บๆแรงๆแล้วครับ
คุณทีผมทีเลยครับตอนนี้ วงในครับป้ายหน้าตีครับโอ้โหคาโดโซ
แม่แล้วยอดวิทยาเป็นประเภทไม่ค่อยชอบวงในซะด้วยสิครับ โอ้ยมาสวยครับ
โอ้ย แหมถึงกับสะดุ้งเลยนะครับคาโดโซ ยังเดินเข้ามาครับเก็บอาการ
โอ้เตะหลุดโดนสิครับ ดีว่ามันยังบล็อกทันครับ ท่าน
โอ้โหได้หมัดขวาหมัดหนึ่ง โอ้โหใจเย็นจริงๆครับยอดวิทยาครับไม่ตกใจครับเจอหมัดซ้าย
โอ้โหโดนซ้าย
รัดแบบนี้โนริสันตีลำบากครับ แม่ฉลาดนะครับยอดวิทยาครับพอคลุกวงในนี่ เห็นไม่ได้เปรียบนี่รัดล่างทันที
อ้าวเป็นอะไรหรือเปล่าครับมีปัญหาที่ตาซ้ายหรือเปล่าครับยอดวิทยา
เหมือนบอกจะโดนนิ้วจิ้มหรือเปล่า
โอ้โนริสันนี่ไม่สนใจครับ มีหักศอกครับยอดวิทยา <laughs> ถอยมากไปหน่อยครับยอดวิทยา ดีดแข้งซ้ายสองทีครับโนริสันคาโดโซตามด้วยขวา โอ้ท่าแกนี่ โอ
โอ้โห้ต่อยซ้ายลำตัวครับ
ย ยอดวิทยานี่ ต้องเน้นกว่านี้หน่อยครับ
ไปรับเยอะก็ไม่ดีครับโนริสันเริ่มจะมาเรื่อยๆเลยครับอาวุธ
นี่ครับ คือจังโอ้ยโดนหมัด
โอ้ย
เข่า
เริ่มจะโดนเยอะเลยนะครับยอดวิทยา
โอ้จังหวะแกออกหมัดขู่นี่โนริสันก็มีสะดุ้งครับแต่แกออกน้อยไปหน่อยครับยอดวิทยา
เอาหลุดครับเจอหมัดของยอดวิทยา
โอ้โดนหมัดของคาร์โดโซคืนครับ วงในกระชากมาแหมยังตีไม่ได้ครับ
ตีไม่ถนัดครับวงในแบบนี้ โอ้ดูแล้วสู้กันถึงดีกาแน่นอนครับ จังหวะชั้นเชิงความหนักหน่วงนี่ถือว่าพอๆกันเลยครับ
โอ้ยหัวแข้งซ้ายครับ ซ้ายอีกทีหนึ่งซ้ายอีกทีครับ
โอ้เตะมันจริงๆครับซ้ายของโนริสันวันนี้ เข้ามาวงในครับรัด
ซิลกางเกงขาวครับ รัดโอ้ ชวนเล่นวงในแล้วครับถ้ามาทรงนี้ครับ
ต้องดูแล้วครับวงในใครจะแข็งแรงกว่ากันครับ แม่เดินมานี่ไม่มีถอยสักยกเลยนะครับคาโดโซ เดินเบียดเดินติดตลอด
อ้าวโดนหมัดไปเหมือนกันครับแต่ยังหยุดไม่อยู่ครับอาจับกระชากมาจะเหวี่ยงหมัดไม่โดนครับ
โดนก็แค่สะดุ้งสะดุ้งนะครับไม่มีอะไร หัวซ้ายหลุดครับเจอฮุกซ้าย แม่จะเดินไปเล่นวงในเลยครับคาโดโซ
แข้งซ้ายมาครับแข้งซ้ายมาอีก จะโตเตะไม่โดนยอดวิทยาโดนกวาดทิ้งไป
ไปฟ้องกรรมการครับ
<laughs> บอกขัดขาอาจารย์ แต่ตลอด3ยกนี่โนริสันคาโดโซนี่เป็นฝ่ายเดินเข้าใส่ตลอดนะครับ โอ้ไม่มีหยุดเลยครับ
ฟันศอกมาไม่โดนครับ ฮุกซ้ายสวยครับโอ้โหลูกนี้ได้ครับ
แต่ก็หยุดโนริสันไม่อยู่ครับดูครับจิ้มลำตัวคืน แข้งซ้ายมา จับหวดลำตัวครับ ถอยไปเหมือนกันครับยอดวิทยาครับ
เหมือนแกยิ้มมั่นใจครับเจอศอกของคาโดโซ เดินเบียดเหมือนเดิมครับโนริสัน
โอ้เบิ้ลแข้งอีก ดูมีอาการเหนื่อยครับยอดวิทยาครับ ขณะที่โนริสันคาโดโซนี่ยังเดินทื่อๆเข้าหาครับ
เป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดเลยครับ
โอ
โอ้ย
้ยเต็มๆครับ
วงในครับล็อกแขนไล่แขน โอ้ดูเหมือนว่ายอดวิทยาจะเริ่มขยันขึ้นเลยครับยกนี้
จะหักศอกก็หลุดไปครับคาโดโซลัดก็ยังตีไม่ได้ครับ
ออกมาผ่อนเลยครับคาโดโซ่ครับ
ก็มั่นใจครับว่าน่าจะเดินมาโอ้โหเกือบตลอด2ยกค้อนแล้วครับ ดูยอดวิทยาจะเอายังไงครับ แม่กรรมการก็ตะโกนบอกเวลายังมีนะ
โอ้โหหมัดขวาเฉี่ยวไปนิดเดียว ดูเหมือนว่าต่างคนต่างจะมั่นใจเลยนะครับแบบนี้ จั่วหมัดขวาไม่โดนครับเกาะวงในมา
แล้วก็เป็นหนุ่มบราซิลครับโนริสันคาโดโซครับแม่เฉือนไปครับแม่บุตรวิดสูสีครับ